คือมันเป็น iPad เครื่องแรก ที่เป็นไม่ใช่ ที่เป็น iPad เครื่องแรกแล้วของ Apple ถามว่านุ่มเคยใช้ไหมเคยแต่ว่าทำโทรศัพท์หายไปซึ่งตอนนั้นนุ่มยังไม่เคยได้ทำ YouTube ก็เลยไม่ได้มารีวิวอะไร ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ ทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 31 พฤษภาคมนะ วันนี้จะเป็นวันที่เราได้ไปเอาของ อะไรนั้นก็คือ <laughs> ตามคลิปข้างล่างเลย สวัสดีค่ะทุกๆคนก็วันนี้มาพบกับ Channel SannyMoon <laughs> วันนี้เราก็จะแบบ มี จะพูดไงล่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา แต่งหน้ากันนะคะเหมือนเราจะไปแบบนัดเดทอะไรอย่างนี้เลย <laughs> Here's Your Perfect คือแบบฟังฟังฟังแล้วมันจนติดอะเพลงเนี้ยทุกคน เนี่ยทุกคนดูเพลงนี้นะทุกคน มันไม่โฟกัสหรอ โฟกัสสิคะ เนี่ยเพลงเนี้ยทุกคน คือแบบชอบมากอะ ตอนนี้นะคือตอนนี้ชอบมาก แล้วแบบเวลาเป็นคนที่แบบชอบอะไรชอบฟังซ้ำๆๆๆๆจนกว่ามันจะเบื่อใช่ไหมก็เลยตอนนี้ก็แบบฟังบ่อยมาก แล้วถ้าปิดหน้าต่าง เอาเหอะ เอาเท่านี้แหละ คือมันอาจจะไม่ได้แบบ perfect I'm not perfect โอเค <laughs> แต่ก็ได้แบบให้มันดูแบบมีสีสัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป รับของกันนะทุกคน <laughs> ตื่นเต้นนะทุกคนรู้เปล่า คือมันเป็น iPad เครื่องแรก ที่เป็นไม่ใช่ ที่เป็น iPad เครื่องแรกแล้วของ Apple ถามว่านุ่มเคยใช้ไหมเคยแต่ว่าทำโทรศัพท์หายไปซึ่งตอนนั้นนุ่มยังไม่เคยได้ทำ YouTube ก็เลยไม่ได้มารีวิวอะไรปุ๊บ แล้ว พอแล้วก็คือแบบพอได้เริ่มทำ YouTube ปุ๊บแล้วก็นุ่มก็ใช้ Android มาตลอดใช่ไหมก็ไม่ได้ว้าวอะไรก็คือเหมือนใช้จนชินชาไปแล้วแล้วพอรอบนี้มันพอเราได้ทำ YouTube ปุ๊บเราก็มีโอกาสได้ทำคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบเราก็เลยอยากจะมารีวิวอะไรอย่างงี้ด้วยแหละก็เลยแบบ รู้สึกตื่นเต้นเป็น Apple ชิ้นที่2อะเรียกว่าชิ้นที่2นะแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่จะได้ใช้ตัวiPad ตัวนี้นะคะทุกคน ไปดูกันว่า หน้างานจะเป็นยังไง เย่
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา ทุกคนตอนนี้ เรามาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยกำลังรอซื้อของอยู่ มหาลัยมหิดลนะทุกคน มากับแม่ แม่
เพราะว่า มันเข้าเว็บแคม เดี๋ยวมันจะทำเครื่องมา พี่ให้หนูใส่อีก ร้อนจ้ะ เข้าเครื่องจ้ะ
ก็ได้แล้วมั้ง อันนี้ที่มันเป็นรอยๆถลอกนี้คือมันไม่ใช่เขาหรือรอยกาวหรืออะไร
ค่ะ โอเคเดี๋ยวพี่เช็ดออกให้นะคะ
คิดถึงอะไรแบบนี้
ระวังด้วยลูก โอเคนะคะ
น่าจะโอเคแล้วแหละ เรื่องประกันนี่ก็คือ ตามของเขาเลยละปีหนึ่ง
ใช่1 ปีไม่รวมอุบัติเหตุนะนอกจากหนูซื้อเพิ่ม2,500ถึงจะได้ดูแลอุบัติเหตุ
อืม ไอตัวอันไอที่ว่า2,500เนี่ยคือมันครอบคลุมอะไรบ้างอะคะ
สิ่งแรกตัวเครื่องมันดูแลอยู่แล้ว1 ปีใช่ไหมตัวประกัน Apple Care มันจะขยายให้อีกปีหนึ่งรวมแล้วจะได้เป็น2 ปี
อืม
แล้วก็สิ่งที่เพิ่มก็คืออุบัติเหตุแต่อุบัติเหตุจะ add ให้ตั้งแต่วันที่หนูซื้อตัวประกันถ้าหนูไม่ได้ซื้อตัวประกันอุบัติเหตุจะไม่ถูก
อืม
add ให้
อืม
แต่ถ้าซื้อวันนี้ปุ๊บประกัน add อุบัติเหตุให้เลยในกรณีที่ตกหล่นตกแตกอ่ะมันถึงจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ถ้ามันเสียด้วยตัวมันเองเราไม่ต้องจ่ายตังค์ งงไหม
ไม่งง
ไม่งงเนาะ
อ่ะสมมติว่าอย่างอันนี้คืออยากว่าจะซื้อทีหลัง
ซื้อที่หลังได้แต่มันบังคับว่าเธอต้องซื้อภายใน60
แต่
วันนะหลังจากวันที่เธอซื้อเครื่องไป
ก็คือสมมติหมายถึงว่าสมมติว่าถ้าเราไปซื้อแต่ว่าภายใน60วันเนี่ยแหละแต่ว่า มันก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันนั้นที่เราซื้ออ๋อ่
มัน ใช มันก็เหมือนเราเสียสิทธิ์ไปศาล ใน60 วันน่ะ แต่ถ้าหนูแบบบอกว่าพี่หนูมีทั้ง Magic Keyboard มี Apple Pencil อะไรก็ตามที่เป็น Accessory Apple ที่มันใช้คู่กันกับ iPad อะเราเยอะๆและคิดว่าในอนาคตจะซื้อประกันอยู่แล้วพี่ไม่แนะนำพี่ให้ซื้อวันนี้ที่แบบ ซื้อตัวเครื่องเลยเพราะว่า Accessory ทั้งหมดมันจะถูกพ่วงลิงก์เข้าไป ในการดูแล
เราไม่มี
นั่งรออยู่ด้านนี้นะคะ
ได้มาแล้วทุกคนนี่เย้